นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนำทัพเปิดเวทีปราศัยหาเสียงช่วยนางสาววิสุดาวิเชียรศิลป์ผู้สมัครสสเขตสี่พรรคภูมิใจไทยโดยมีรัฐมนตรีและแกนนำเช่นนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายณพินทร์ศรีสันพางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมโดยจุดแรกวัดสะลงเรืออำเภอห้วยกระเจ้านายอนุทินได้กล่าวว่าการที่นายศักดาไปเป็นรัฐมนตรีจึงควรเลือกนางสาววิสุดาเพราะจะได้ทั้งพ่อและลูกมาทำงานยืนยันว่าจะได้คนจริงที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนเพราะเมื่อผู้เป็นพ่อเป็นรัฐมนตรีลูกก็ควรจะได้เป็นสสส่วนเรื่องนโยบายยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำดูจากการเข้ามาทำงานเพียงสิบสองวันก็ได้ทำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งรัฐบาลทำงานเป็นหนึ่งเดียวมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับใช้ประชาชน
ไอ้เรื่อง นโยบายต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ปราศัยก่อนหน้านี้นะทั้งท่านศักดาเองทั้งผู้สมัครดรีมเองคงพูดกับพี่น้องจน ปากเปียกปากแฉะไปหมดแล้ว เขาพูดอะไรไปก็เหมือนผมพูดนะครับเราต้องทำทุกอย่างภูมิใจไทยพูดแล้ว ทำนะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่มีอะไรที่พูดแล้วไม่ทำพูดแล้วทำได้ทุกอย่างผมเพิ่งเข้ามาทำงานได้เนี่ย สิบสองวันครับ มีท่านรัฐมนตรีทั้งหลายช่วยงานอยู่นะครับเพิ่งปฏิบัติงานได้เต็มที่สิบสองวัน อะไรเกิดขึ้นในสิบสองวัน เงินสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่คือการทำงานแบบพรรคภูมิใจไทยพูดแล้ว แล้วอาทิตย์ที่แล้ว คนละครึ่งผ่านคณะรัฐมนตรีเรียบร้อย นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนเด้อ การทำงานแบบพรรคภูมิใจไทยทำงานแบบใจกว้างครับไม่สนใจว่าใครจะอยู่พรรคไหนพรรคไหนวันนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลหนึ่งเดียวมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับใช้พี่น้องประชาชนเท่านั้นครับนะครับเพราะฉะนั้น
จากนั้นคณะของนายอนุทินมาเปิดปราศัยที่อำเภอบ่อพลอยซึ่งมีนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีมาสมทบท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและคณะก็ไม่ย่อท้อขณะที่ประชาชนก็ไม่กลัวเช่นกันนายอนุทินได้ย้ำถึงผลงานสมัยพรรคดูแลกระทรวงคมนาคมที่มีผลงานเด่นชัดจากโครงการมอเตอร์เวย์กรุงเทพกาญจนบุรีและจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนดูแลปัญหาเรื่องอ้อยและมันสำปะหลังขณะที่นางสาววิสุดาผู้สมัครของพรรคย้ำจุดยืนการลาออกจากข้าราชการมาลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อจะทำงานการเมืองขอให้คำมั่นสัญญาว่าหากได้รับความไว้วางใจจะเป็นสสที่ทำเพื่อประชาชนเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนมากกว่าตัวเอง นายอนุทินยังให้สัมภาษณ์ถึงความมั่นใจในการเลือกตั้งว่าผลงานจะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจเชื่อถือและให้โอกาสเข้ามาทำงานซึ่งสอดคล้องกับผลสำรวจของสวนดุสิตโพลที่ระบุถึงคะแนนนิยมพรรคภูมิใจไทยชนะพรรคประชาชนเป็นครั้งแรกทั้งนี้พรรคต้องเตรียมพร้อมเพราะเมื่อถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่จะประกาศยุบสภาวันนั้นทุกพรรคต้องพร้อมสู่สนามเลือกตั้ง
สามสิบเอ็ดมกราคมยุบสภาแน่นอน เพราะนั้นทุกพรรคก็ต้องเตรียมในเรื่องของการเลือกตั้งไว้นะครับมันไม่มีทางเกินสามสิบเอ็ดมกราคม นะครับมีแต่ก่อน หรือว่าณวันนั้นเพราะ พรรคภูมิใจไทยก็มีความพร้อมทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราเป็นพรรคที่เปิดกว้าง ใครอยากที่จะใครที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถในการที่จะ รับใช้ชาติบ้านเมืองรับใช้ประชาชน ก็จะมีที่ในพรรคภูมิใจไทยเสมอ
ได้ ได้คุยครูใหญ่บ้างครับคุณนิพนธ์มามามาหรือเปล่าครับเมื่อวาน แล้วก็คุณเกียง
คุณนิพนธ์เขา คุณนิพนธ์มาหรือเปล่าเมื่อวาน
อ๋อไม่ใช่ครับ
เขามาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว เออมาถามทำไมแต่เมื่อวาน
แล้วแล้ว
แล้วคุณเกรียงครับ
เกียงเกียงได้คุยครูใหญ่
อ่า ก็ ไม่ได้มาเมื่อวานแต่มาวันซืนนะ
อย่างนี้หมายความว่าทั้งคุณนิพนธ์คุณเกรียงจะมาอยู่ร่วมภูมิใจไทยใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวดู นะ
สำหรับการเลือกตั้งในเขตสี่จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคมนี้คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในอำเภอเลาขวัญอำเภอห้วยกระเจาอำเภอบ่อพลอยและอำเภอหนองปรือที่จะเปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกามีผู้สมัครสองรายจากพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยพิษณุแป้นวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน